ในยามวิกฤตอย่างเงี้ยเราเป็นธุรกิจอาหาร เราน่าจะสร้างโรงเลี้ยงโรงอาหารให้กับจุดกรุงเทพก่อนเลยครับ สี่สิบ จุด จุดหนึ่งเราจะประมาณพันกล่องช่วยได้พันคนนะครับ ครึ่งหนึ่งก็จะช่วยซื้อจากภัตตาคารที่เราผ่านเกณฑ์นะว่าครัวเขาปลอดภัยอาหารผลิตออกมาปลอดภัยแล้วมีคุณภาพ มาสมทบ ซี พี หนึ่งล้านกล่อง แล้วก็สมทบอีกหนึ่งล้านกล่องช่วยวิกฤตในตรงที่ภัตตาคารถูกปิดหรือไม่มีใครมานั่งกิน ซื้อเข้ามาให้ฟรีมาแจกฟรีนะครับ ช่วยเขาโปรโมทช่วยเขาในช่วงระยะสามเดือนให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ประเทศไทยคนไทยในยามวิกฤตเนี่ย มีคนมีน้ำใจผมคิดว่ามากที่สุดในโลกนะครับ มีน้ำใจมากเลยครับ ผมประทับใจมาก
มูลนิธิเองก็เป็นสะพานบุญค่ะ สะพานบุญเชื่อมต่อครัวปันอิ่มให้กับคนยากคนจนที่กำลังยากลำบาก ทุกเช้าเนี่ยจะเห็นภาพประทับใจนะคะว่าผู้ประกอบการนำอาหารมาให้ พอเราประกาศคนมาเข้าแถวเป็นร้อยเลยค่ะ ทั้งคนแก่ทั้งเด็กนะคะ อย่างบางบ้านเนี่ยบอกว่าถ้าไม่ได้เข้ากล่องไปในบ้านไม่มีอะไรทานเลยอาหารที่มาเนี่ยส่วนหนึ่งเราได้นำเอาไปให้กับโรงพยาบาลสนามท่าเรือคลองเตยเป็นการลดค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลสนาม และก็เป็นการเพิ่มความสุขให้กับผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยที่นั่นค่ะ
เป็นโครงการที่ ที่ตอบโจทย์กับพื้นที่ชุมชนในในตอนนี้นะคะ เพราะว่าในในจุดดอนเมืองเองเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะมากเลย ทั้งในผู้ติดเชื้อผู้กักตัว แล้วก็กลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการ ผู้ยากไร้ หรือว่าผู้ที่ตกงานเนี่ย เราจะมีหน้ากากนะคะ มีอาหารทุกวัน วันละ หนึ่งพัน ชุดของชุมชน แล้วก็จะจัดแยกไว้ แล้วก็มีสำหรับกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในชุมชน ใครเดินมาบอกเราว่าหิวข้าว เราสามารถหยิบให้ได้เลย บางชุมชนมีรถมารับเอง บางชุมชนไม่มีรถมารับ ทางกลุ่มอาสาดุสิตก็จัดรถไปส่งถึงถึงที่ชุมชน เวลาเราแจกเราให้ประธานชุมชนมารับที่หน้าจุดของเรา การลงพื้นที่เนี่ยการติดเชื้อน่าห่วงที่สุดค่ะ แต่ว่าเราก็ผ่านมาได้นะคะ แล้วก็ชุมชนให้ความร่วมมือดีค่ะ
โครงการนี้จะช่วยชุมชนคืออันที่หนึ่งให้เขาเนี่ยได้อิ่มท้องประการที่สองนะคะ ก็คือว่าเขาจะไม่ไปก่ออาชญากรรม แล้วก็เป็นการที่จะให้ความหวังให้เขามีพลังในการที่จะออกไปหางานอื่นๆทำที่ฉันถือว่า เป็น double help เลยนะคะ เป็นการช่วยได้อย่างครบวงจร เพราะว่าถูกจุดคนยากจนก็ลำบากมาก แล้วก็ยังช่วยผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยอีก ก็ต้องขอบคุณผู้ที่คิดริเริ่มโครงการนี้มากๆเลยค่ะ
ที่พี่ปีเจอเลยคือเรื่องเขาเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของการแบ่งปัน มีบ้านที่บางหลังก็พอจะหากินเองได้อยู่ เขาก็จะแบบว่าเอาไปให้บ้านบ้านนี้ดีไหม แบ่งของเขาเองเนี่ยในส่วนของเขาเนี่ยเอาไปให้บ้านผู้พิการหรือว่าบ้านที่มีลูกเยอะ พี่บีว่ามันเป็นการพัฒนาในด้านความเป็นอยู่และสังคมที่สุดเลยตรงนี้ มีหลายพื้นที่แทบจะทุกพื้นที่นะคะ ตอนนี้ที่ลำบาก อยากให้องค์กรหรือหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ เข้ามาช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือดีกว่า เพราะว่าการรวมพลังกันแล้วช่วยเหลือกันเนี่ย แล้วเราจะได้ผ่านไปได้ด้วยกันด้วยดี